สวัสดีค่ะแฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยเรามากันอย่างฉับไวเลยนะคะ กับรถที่เรียกว่า โอ้โห หล่อขนาดนี้ใช้เงินแค่1,490,000 บาท ราคานี้เนี่ยห้ามบอกใครเด็ดขาดเลยนะคะว่าเราจะได้รถที่ทั้งหล่อทั้งออปชั่นเต็ม ทั้งประหยัดแล้วก็โอ้โหออร่าพุ่งกระจายแบบคันนี้ในงบแค่ไม่ถึงล้านกลางเท่านั้นนะคะ คันนี้เนี่ยคือ E300 AMG ค่ะ เป็นรุ่นท็อปสุดที่อัดออปชั่นมาเต็มมาก ๆ ของ E-Class แล้วที่ดีกว่านั้นคือเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากที่สุดรุ่นหนึ่งนะคะ ถึง 22 กิโลเมตรต่อลิตร แล้ว 22 กิโลเมตรต่อลิตรในที่นี้คือลิตรน้ำมันดีเซลอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นเนี่ยจะประหยัดเงินในกระเป๋าคุณต่อเดือนเนี่ยไปได้เยอะมาก ๆ เลยนะคะ จะมีออปชั่นเต็มขนาดไหนนะคะ ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ขอพาดูภายนอกก่อนเลยนะคะ E-Class เนี่ยเรียกว่าเป็นรถที่พอเหมาะพอเจาะมาก ไม่ว่าคุณจะใช้เป็น everyday car จะใช้เป็นรถไปพบลูกค้า ใช้เป็นรถครอบครัวนะคะ เรียกว่าไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปได้หลายวัตถุประสงค์จริง ๆ แล้วคันนี้เนี่ยเต็มมาก ๆ ค่ะ AMG Sport Package รอบคัน ชุดแต่ง AMG เต็ม ๆ นะคะ กันชนหน้ากันชนหลัง ล้อแม็ก AMG 18 นิ้วหล่อๆ ชุดแต่งทั้งหมดนี้ออกแบบมาเพื่อคุณจากโรงงานนะคะ ตัว E300 เนี่ยยังได้ออปชันดีๆ คือตัวไฟหน้าตัวท็อปอีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราขับไปถนนมืดๆต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะปรับความสว่างนะคะ แล้วก็ปรับทิศทางการฉายแสงตามการขับขี่ของเราอีกด้วยค่ะ มาดูด้านข้างกันนะคะ พอดูรถสีขาวเนี่ยนะคะ ตัดกันมากๆเลยกับตัวหลังคาแก้วสีดำแล้วมันหล่อจริงๆ ออร่าเนี่ยมันยิ่งกระจายเป็น 2 เท่านะคะแล้วด้านข้างจะเห็นการประดับโครเมียมที่มือจับที่คิ้วประตูต่างๆนะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นการบ่งบอกถึงตัวท็อปอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเป็น สัญลักษณ์ของออปชั่น Keyless Go ไม่ต้องใช้กุญแจนั่นเองค่ะ ฝาท้ายไฟฟ้างามๆนะคะ ใส่ของได้เยอะตามสไตล์ E-Class นะคะ แล้วเราก็จะมองเห็นตัวกล้องถอยหลังอีกด้วยนะคะ มาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านข้างที่เราจะพาทุกท่านเนี่ยเข้าไปในรถนะคะ คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องพูดเยอะจริงๆ เพราะว่าวิ่งน้อยมากแค่ 50,000 กว่ากิโลแท้ๆนะคะ ในตลาดเนี่ยต้องบอกเลยว่าโดยเฉลี่ยรถรุ่นนี้เนี่ยจะมีเลขไมล์ที่เยอะกว่ารถเบนซินเพราะอะไร เพราะหลาย ๆ ท่านที่ตั้งใจจะเอารถไปวิ่งเนี่ยเขาจะออกตัว E300 Hybrid เนี่ยไปวิ่งเพราะมันประหยัดมากนะคะ เพราะฉะนั้นในตลาดเนี่ยเราจะเห็นโหเลขไมล์เยอะมาก หลาย ๆ ครั้งที่ไม่เยอะเนี่ยก็บอกเลยแอบกระซิบว่าอาจจะไม่จริงนะคะ แต่ของเราเนี่ยด้วยมาตรฐาน ISO 9001 ที่เราได้รับเพียงแห่งเดียวนะคะ เราตรวจสอบทุกคันรับประกันไมล์แท้แน่นอน คันนี้อยู่ที่ 50,000 กิโลแท้ ๆ เท่านั้น ใหม่แค่ไหนไปดูภายในกันค่ะ โอ้โหนะคะ สวยงามหรูหรามากกับความที่ข้างในเนี่ยจะเป็น AMG Sport Package ทั้งหมดเลย ทั้งตัวพวงมาลัยเอ่ยนะคะ ที่เป็นพวงมาลัย 3 ก้าน AMG สุดหรูนะคะ หรือเป็นลายไม้เอ่ยเป็นสีเบาะเอ่ยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยออกแบบมาเข้ากันอย่างดีใน AMG Package นะคะ สีเบาะตัวนี้เนี่ยเราเรียกกันว่า Chestnut Brown นะคะ ตัว Chestnut Brown เนี่ยทุกท่านนึกภาพตอนที่เราแบบไปซื้อเกาลัดมานะคะ แล้วเปลือกสีน้ำตาลข้างนอกของเกาลัดนะคะ แบบนั้นเลยนะคะ เป็นสีน้ำตาลที่ดูหรูไฮโซมากๆนะคะ แล้วใหม่แค่ไหนนะคะ ให้ดูในเนื้อเบาะต่างๆนะคะ ใหม่เอี่ยมอ่องเลยกับ 50,000 กิโล สภาพไม่เหมือน 50,000 ด้วยซ้ำนะคะคันนี้เพราะว่าเจ้าของรถเนี่ยใช้มาเนี่ยอย่างทนุถนอมมากๆนะคะ เรียกว่าเป็น ทั้งสภาพดีนะคะ ทั้งเป็นคู่สีที่ดีมากขาวหลังคาดำภายในน้ำตาลนะคะ หรูหรามากๆค่ะ คราวนี้พาไปดูเบาะหลังกันนิดนึงนะคะสำหรับ E-Class นะคะ ใหญ่โต OR อลังการแน่นอนนะคะ อย่างที่เล่าไปแล้วว่ามันเหมาะกับทุกๆวัตถุประสงค์นะคะ แล้วคนที่ใช้ E-Class เนี่ยก็จะเป็นภาพลักษณ์ที่มั่นคงด้วยนะคะ ว่าเฮ้ยเราเนี่ยอยู่ในสถานะที่ครอบครัวเรามั่นคงแล้วนะ ธุรกิจเรามั่นคงแล้วนะคะ เราอาจจะมีครอบครัวหรือว่า ลูกๆ หรือคุณพ่อคุณแม่ที่เราสามารถที่จะรับส่งได้นะคะ ต่างๆเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นภาพลักษณ์ที่ดีมากๆที่ E-Class เนี่ยจะช่วยเราในตอนนี้นะคะ แล้วราคาเนี่ยก็ดีอีกเช่นกันนะคะ 1,490,000 บาท เท่านั้นกับเลขไมล์หายากนะคะ ถามว่าราคาถูกกว่านี้มีไหม มีแน่นอนค่ะ แต่ เลขไมล์เป็นอย่างไรสภาพเป็นอย่างไรนะคะ อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ และในส่วนของของแถมนะคะอาจจะขอเอาตัวแฟ้มรายละเอียดนะ หลายท่านที่เคยมาชมรถที่ Benz Motor Mall เนี่ยนะคะ อาจจะเคยเห็นนะคะว่าทุกๆคันเนี่ยเขาจะมีแฟ้มประวัติประจำตัวนะคะ เหมือนสมุดพกนักเรียนนะคะ แบบนี้นะคะ portfolio ไว้เลยนะคะ1คัน ในนี้เนี่ยจะมีข้อมูลโดยละเอียดทั้งหมดนะคะ ที่เราใส่ไว้ต่อให้ไม่มีเซลล์หรือพนักงานขายเนี่ยลูกค้าก็ยังสามารถที่จะดูข้อมูลที่ชัดเจนเหล่านี้ได้นะคะ เราเนี่ยเป็นต้นแบบนะคะของการทำข้อมูลเต็นท์รถมือสองทั่วประเทศที่สคบบังคับใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะ แอบโมนิดนึงนะคะ คันนี้เนี่ยใหม่มากนะคะ ออกรถมาปี 13 จดทะเบียนปี 14 วิ่งแค่ 50,000 ต้นๆเท่านั้น มือเดียวจากห้างนะคะ เจ้าของเดียวเลยนะคะ ออกมาจาก Benz BKK นะคะ วันนี้เนี่ยมาถึงมือคุณแล้วในราคาเพียงแค่ 1,490,000 บาทเท่านั้นค่ะ ในขออนุญาตฝากเบอร์ติดต่อไว้เลยนะคะที่ 9245641 หรือ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้นะคะ ที่เครื่องหมายแอดและตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall ของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์สดนะคะ วันพรุ่งนี้ 5นาฬิกา5บ่าย5โมงเย็น 17นาฬิกาเช่นเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชม review รถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ